บัดนี้ นา ลาในตอนนี้ หันมาฟังดอกเอาไว้ความแหนงใจไผ กับยาเอานิทานนอเพิ่นว่ายากินปิ่งตั้งแต่กี่เสียมาเว้า เรานิทานเออ นะลาลานสิได้ก้าวตานิทานเฮาแต่ปางก่อนคือว่ายายยาเท่าข้างวำแก้วบ่มี นะอันว่าตนนอโตเจ้ากายากะเลืองลาตาบ่เห็นนอหุงแจ้งแลงเศร้า เฝ้าแต่เฮือน นะ ตามภาษาคนเฒ่าพุ่มพุ่มได้แต่จมชีวิตนับมือคอยคอยท่าแต่สิตายอันว่ามือหนึ่งนั้นเล่าก็คิดอยากต้มกินอ้อมปูป่าคือสิมีแห้งหลายได้สดแกงกินฮอน ตามภาษาคนเฒ่าคะนิ่งไปห้อยหอมก็เลยบอกลูกสะใภ้ให้ไปซ่อนอยู่เลาะนองส่วนว่านั่งเขียวคอมจองห้องผู้ใจบาปได้ไปเที่ยวหาซ่อนเอาแท้ตั้งแต่ปิงก็เลยเอามาต้มดิบดีดอกทวนทีเพราะว่าเสร็จเรียบร้อยโอ้ยมันนั่น ก็แต่งพาน นะละย่อมาให้ยายชราเท่ายาตาบ่เห็นละนอหุงสำข้างบำเจ้าบ่มี นะ ลูกไผ่ย่อมาให้กะงุมหัวถักที่เทียมือกว่าหากวงเข่าสาวเอาถ้วยบอนสีกิน กะเลยจกเอาเข่างมไปจำดอกถ้วยแจวสดน้ำแกงว่าแสบซอยมันเป็นนาเวทนา นะยาผู้ตา บ่เห็นแจ้ง มันถึงใจ ลูกไผ่ สัวยายได้สดน้ำเลี้ยวงมหาสินดอกต้นป่ายายเลยจับเอาได้โตปิงขึ้นมาเสียกว่าป่าโลดมันคือเสียกบ่ได้เหนียวแท้นี่แม่นยังกะเลยวางเอาไว้ผัดงมไปหาโตไม่เสียกโตได้นอบ่ได้โอ้ยยายเท่าต่างกะใจ นะบัดนี้ยาเลยถามลูกสะใภ้ป่าคือหยาบแท่นอนางนี่มันแม่นป่ายังจังค่อยเหนียวนอเอาแท้ แม่นี่กุมดึงทื่นหลายตัวมันบ่ขาดแม่นี่กินบ่ได้ฟันแขวหักบ่มี นะละคันว่าป่าลดลือกูดึงคือบ่ขาดคันว่าป่าลาดนี่กูดึงแล้วบ่ได้กินละส่วนอยู่พินลูกสะใภ้เลยเว้าว่าจะขาดนี่มันแม่นป่าลดยาเอ้ยลูกไปสอนยาหักเบิดแห้งแล้ว เต็มที่แห้งอ่อนดึงกินปลาบ่ขาดย้อนโอ้ยแห้งเจ้าดอกบ่มีดอกบ่มี นะยาเลยถามลูกสะใภ้โตไม่บ่มีบ่ นะโตนี่กินนอบ่ได้แม่กุมดึงมันบ่ขาดให้เจ้าเก็บนอใส่หม้อต้มเอาไว้หอดมือแลงนะยายกระพุ่มพุ่มเบาพื้มพำได้คิดทำได้กินแกงปลาโลดก็ได้ สดตั้งแต่น้ำหรือบุญทองแม่บอกมี นะปลาลดเหนียวเอาเหลือให้มันเสียแห้งผู้กูอยาก ได้ดาดปากแต่ละหน่อยโอ้ยยายเท่าบ่ว่าหยัง บัดนี้โน อานิจจังสังขาร เสียมาตายเอ้ยย้อนภัย สู่ ลูกสายมาพบพ่อพาเข้าอีแม่กินละเดี๋ยวเห็นปิ่งอยู่ในถ้วยหัวใจกวยห้องมา ใส่ ว่าแม่เอ้ยแม่กิน จังใดปิ่งอยู่ถ้วยให้กายไว้ เจ้าอยากกินละสวดป่าเวียง ยาย เปลี่ยนลมเมา หักไหล ลัง พ่อแม่เอ้ยโคตรขอข่มคืนใส่แห้งหน่อยสิบ่ไหว กูขอเว้นลูกสะใภ้ก้อนสิขาดใจตายสาธุสาธุเด้อยามเมื่อยายตายแล้ว อันว่าคนว่าน้อเบิดบ้านเข้ามายายยาสาธุเด้อไผ มาห้ามกะยาขึ้นดึงพื้นยาสุไป ละคอยเป็นลูกไป ได้ห้ามยาขันไปเผาขอให้ขันน้อมติดบามันดอกเอาไว้ ให้มันตายน้อสาซ้ำ มันทำกรรมไว้ กับยา ให้มันตายโนสาซ้ำมัน ทำกรรมไว้ กับยา หายใจลงบด คง อียายเท่ากะเล่าตายศรัทธา เออ โอ้ ยนอม นา เออพ่อแต่ยายตายแล้วอันว่าคนละนอเบิดบ้านได้มาห่วมกินทานนะพากันเอาศพยายใส่กะลงดอกเก็บเมียน พอเมื่อถึงเวลาแล้วสิเอายายลงไปป่าเจ้าบ้านห้ามกะบ่ขึ้นดึงเทือนกะบ่ไป เฮ็ดจังใดกะบ่ได้พากันนั่งทรงโมงเมื่อปัญญาค่าความคิดบ่อนเสี่ยวไปได้ บัดนี้เหลือแต่นางคันไทยเขียวคำสะพยาตำหูไต ต้นไม้บ่ทันได้ดอกทดลองนะ ละจังว่าพวกพี่น้องหอกมาใส่โวยวายว่าเขียวเอ้ยเขียวให้เจ้ามาหามยายหายาไปเอ้ยว่าน้ำเจ้า เขียวคำหัวใจเศร้าผู้ทำกรรมไว้ กับยาหกบ่ทันรอดใด กูยันตายพ่อแม่ยานาง นายาตายไป ย้อนผู้ข้าแกงอ้อมให้กินปิงลามาขาเนียงนอหวนเห็นบาปกรรมที่ทำไว้ พอดีมาจับไม่กะลงใหญ่ผัดเบาเวิงห้ามออกไปนอป่าสาชาวบ้านกะเฮียนกะเลยเอากะลงขึ้นกองฟ้อนเสียเผาจูดบาอีนางลูกสะไพผติดไม่แม่นบอกวาง นะเสียงสีดึงกะเหนียวแน่นละมาคือปิงต้มให้ยา เห็นว่าตาบอดแล้วก็ตามแท้แต่สิทำละตัวว่าปลาลดต้มยาดึงกินมันแสนหยาบบาปจังมาเด้อสดใสเอาปิงให้แม่ยากิน ลูกไผ่แสนดัน ดินคันหามยาบ่มีหลุดทุกคนสวดวิธีทำต่อบาปกรรมนำมา กลัว ผัวจังเอานอตีนทื่นเข้ากองฟ้อนไปน้ำยาไตไปเป็นนกเข้าไปง้อยไม่ดอกคำให้ นะกู้หูข้องหำให้เสียงน้ำนำยำแลง นางขนิ่งน้ำเพื่อนหกนางบ่ทันกู จังได้มาเที่ยวห้องกลางคืนว่ากูหกว่ากูหกหกบ่ทันเนอใด กู มาตายพอ ม แม่ยา ตายนั่นละนะ กรรมมีเวร